โอเค มาที่ข้อแรก จงหารากที่2ของ 625 รากที่2ของ 625 เขียนแทนด้วย รูท 625 และลบรูท 625 รากที่2มี2ตัว คือรูทตัวมันเองและลบรูทตัวมันเอง เนื่องจากรูท 625 เท่ากับรูท 625 มีค่าเท่ากับ 25 ถูกไหม และลบรูท 625 ก็จะเท่ากับลบ 25 เพราะ 25 กำลังสองมีค่าเท่ากับ 625 เพราะฉะนั้นรากที่2ของ 625 คือ 25 และลบ 25 ต่อไปจงหารากที่2ของ 529 รากที่2ของ 529 ก็คือรูท 529 แล้วก็ลบรูท 529 เนื่องจากรูท 529 มันเท่ากับ 23 และลบรูท 529 เท่ากับลบ 23 เพราะ 23 กำลังสองมีค่าเท่ากับ 529 ลบ 23 กำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ 525 529 เหมือนกัน เพราะฉะนั้น รากที่2ของ 529 ก็คือ 23 และลบ 23 ต่อไป จงหารากที่2ของ 24 รากที่2ของ 24 ก็จะเขียนแทนด้วยรูท 24 และลบรูท 24 ทีเนี้ยจำนวนมันเป็นจำนวนน้อยเราก็สามารถดูจากอย่างเช่นสูตรคูณได้เลยว่าจำนวนอะไรมาคูณกันแล้วได้ 24 ถ้าเราไปดูเนี่ยมันไม่มีจำนวนไหนเลยที่เอามาคูณกันแล้วได้ 24 ถูกปะเราก็จะเขียนว่าเนื่องจากไม่มีจำนวนใดเลยไม่มีจำนวนเต็มใดที่ยกกำลังสอง เราได้ 24 ดังนั้นจึงเขียนรูท24 และลบรูท24 แทนรากที่ 2 ของ 24 เพราะฉะนั้นรูท24 และลบรูท24 มันจะเป็นจำนวนอตรรกยะ ถ้าสมมุติเราไปเปิดสูตรคูณอะถ้าเราไปหารูท24อะมันก็จะขึ้นเป็นจำนวนอะไรมากมายลายตา มันจะเป็นจำนวนที่ไม่ใช่ทศนิยมซ้ำถูกปะ มันก็จะเป็นจำนวนอตรรกยะ เพราะมันเขียนแทนเป็นทศนิยมซ้ำไม่ได้ ต่อไปจงหารากที่ 2 ของ 0.0324 รากที่ 2 ของ 0.0324 ก็จะเขียนแทนด้วย รูท 0.0324 และลบรูท 0.0324 ทีนี้เนื่องจากรูทของ 0.0324 มันจะมีค่าเท่ากับ 0.18 และลบรูท 0.0324 เอง มันก็จะมีค่าเท่ากับลบ 0.18 เพราะว่าเราลองเอา 0.18 มาคูณกัน 2 ครั้งก็คือยกกำลังสอง มันก็จะได้เป็น 0.0328 โอเคนะ เพราะฉะนั้นรากที่ 2 ของ 0.0324 ก็คือ 0.18 และลบ 0.18 โอเคนะ อ่ะ ต่อไป จงหารากที่ 2 ของ 0.9 0.9 ไม่ใช่ 9 นะ มันจะเขียนแทนด้วยรูท 0.9 แล้วก็ลบรูท 0.9 ถ้าเราดูดีๆอ่ะ มันก็จะไม่มีจำนวนใดเลยที่เอามาคูณกันแล้วได้ 0.9 เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนว่า เนื่องจากไม่มีจำนวนเต็มใด ยกกำลังสอง แล้วได้ 0.9 ดังนั้น จึงเขียนรูท 0.9 และลบรูท 0.9 แทนรากที่ 2 ของ 0.9 เพราะฉะนั้นเลขติดรูทอย่างนี้ แล้วหาค่ารูทไม่ได้ 0 จุดรูท 0.9 และลบรูท 0.9 มันก็จะเป็นจำนวนอตรรกยะ ต่อไปจงหารากที่ 2 ของเศษ 196 ส่วน 225 รากที่ 2 ของ 196 ส่วน 225 มันก็จะเขียนแทนด้วยรูท 196 ส่วน 225 และลบรูท 196 ส่วน 225 อ่ะ มาต่อ เนื่องจากรูท 196 ส่วน 225 มันเท่ากับ ทีเนี้ย หาค่ารากที่ 2 ของแต่ละตัว ทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วน รากที่ 2 ของ 196 มันก็คือ 14 และรากที่ 2 ของ 225 คือ 15 และรูทและลบรูท 196 ส่วน 225 มันก็จะได้ลบ 14 ส่วน 15 เพราะอะไร 14 ส่วน 15 ทั้งหมดกำลังสอง จะมีค่าเท่ากับ 196 ส่วน 225 ดังนั้นรากที่ 2 ของ 196 ส่วน 225 มันก็จะได้ คือ แป๊บหนึ่งนะ คือ ขออนุญาตเขียนข้างล่าง เศษ 14 ส่วน 15 และลบเศษ 14 ส่วน 15 ประมาณนี้นะ ถ้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทมาถามได้